สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด อากาศในช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวหมดหน้าฝน อย่างเต็มตัวก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขายน้ำอ้อยสด หลายท่านก็คงจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การปอกผิวอ้อย การขูดผิวอ้อย วันนี้จะมาแนะนำตัวช่วยที่จะทำให้ท่าน ปอกผิวอ้อยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ทุ่นเวลาทุ่นแรงในการ ปอกอ้อย สิ่งสำคัญ ในการขายน้ำอ้อยสด เราคงหลีกหนีไม่ได้กับการปอกอ้อย บางท่านใช้เวลาในการปอกผิวอ้อย 5-6 ชั่วโมง ซึ่งทำให้ล่าช้าเสียเวลาในการขายน้ำอ้อยสด มีดขูดผิวอ้อย4 ใบมีด ตัวช่วยที่จะทำให้ท่านทุ่นแรงทุ่นเวลา ในการปอกผิวอ้อย มีเวลาไปขายน้ำอ้อยสดมากขึ้น เพิ่มเงินในกระเป๋ามากขึ้น ข้อดีของมีดขูดผิวอ้อยก็คือมีตัวยึด กับเสากับหลักให้ ท่านสามารถ ยึดกับเสากับหลัก หรือว่านำไปใช้หน้างานได้ เคลื่อนย้ายสะดวกสบาย ทุ่นแรงทุ่นเวลาในการปอกผิวอ้อย ออกเฉพาะผิวอ้อย ให้น้ำอ้อยมากขึ้นกว่าการปอกแบบอื่น บางครั้งก็จะทำให้ท่านสูญเสียน้ำหนักอ้อยไปกับการปอก ที่ ออกมากเกินไปไปกับผิวอ้อย แต่การปอกของมีดขูดผิวอ้อย4 ใบมีดนี้ออกเฉพาะ ผิวอ้อยก็จะทำให้ได้น้ำอ้อยเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญมีน้ำหนักเบา สามารถถอดมาลับคมได้ ซื้อเฉพาะใบมีดไปเปลี่ยนได้ หากว่าใบมีดชำรุดใช้ไปนานๆ อายุการใช้งานก็อย่างน้อย 1 ปี หากเทียบเป็น 1 วันในการขูดผิวอ้อยก็จะตกเพียง 4 บาท ซึ่งเราขายน้ำอ้อยสด 1 ขวดก็ได้ทุนคืนสำหรับ มีดขูดผิวอ้อยที่เราใช้ในทุกวัน ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือใครที่ขายดี ก็อยากให้ ลองไปใช้ส่วนใครที่ใช้แล้ว ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่ใช้ไปแล้วใบมีด เสียใบมีดหัก ก็ซื้อเฉพาะใบมีดมาเปลี่ยนตัวนี้ก็จะ ลด ค่าใช้จ่ายลงอย่างมาก นี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ งบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ราคาก็ตอนนี้ก็ 1,200 บาท สำหรับ แบบโอน ส่วนแบบเก็บปลายทางก็ 1,250 บาท ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรและ ID Line 0942623443 ยินดีให้บริการและก็ให้คำแนะนำทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำมีดขูดผิวอ้อยเพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้า จะมาแนะนำอะไรนั้นแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ